สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องหญิงอีซูซุอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้องหญิงค่ะ ภารกิจเร่งด่วนนะคะ เป็นงานที่น้องหญิงจะไปส่งรถค่ะ แต่ว่าไปส่งรถที่จังหวัดไหนนะคะ เดี๋ยวรอชมพร้อมกันค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาส่งมอบรถคันนี้กันเลยค่ะ เป็น Spark หัวเดี่ยวนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ อย่างที่เห็นค่ะ มันจะเป็นตัวลิฟต์ท้ายนะคะ เดี๋ยวพามาดูวิธีการใช้งานนะคะ ของลิฟต์ท้ายของรถคันนี้กันเลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้ค่ะกำลังจะไปส่งมอบลูกค้าที่อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ คันนี้จะเป็นรถ Spark นะคะ เป็นรถหัวเดี่ยวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ แล้วก็มีการติดตั้งลิฟต์ท้ายเพิ่มนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูวิธีการใช้งานลิฟต์ท้ายนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญก่อน อันนี้ก็น่าจะยังเป็นของใหม่อยู่นะคะไม่แน่ใจจะเป็นอะไรโอเค อ่าวิธีการใช้นะคะก็จะต้องเอาขึ้นนะคะ เลื่อนขึ้นจากตัวสลักข้างบนนี้ก่อน แล้วก็เลื่อนลงมาอย่างนี้ โดยใช้รีโมทนะคะ อ่าโอเค จะเป็นตัวลิฟต์ท้ายอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็สำหรับลูกค้าที่ยกหนักๆนะคะ อันนี้ก็ขึ้นไปยืนได้เลยนะคะ <laughs> อยากยืนแบบนี้บ้างอ่ะ <laughs>
แบบนี้มา
ลิฟต์คันนี้เป็นแบบ อันนี้จะเป็นลิฟต์ระบบไฮดรอลิกนะคะ
โอเคไม่ได้ยกง่ายครับ น่าจะสบายท้ายรถเลย รับน้ำหนักได้สูงสุดแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หกร้อยโลแปดร้อยโลแม็กซ์สุดก็ประมาณหนึ่งตันนะครับ
อันนี้นะคะ เตรียม
อ่าครับเยี่ยมเลย
ขึ้นยานไปส่งมอบ
ฝากไว้ด้วยนะครับผลงานของเรานะฮะสนใจก็ทักมาได้นะครับ ราคาไม่แพงไม่แรงอย่างที่คิดนะครับ
ใช้งานง่ายนะคะ เพียงรีโมทเดี๋ยวขอดูรีโมทหน่อยค่ะ รีโมทจะเป็น
เป็นรีโมทไร้สาย
เป็นรีโมทไร้สายแบบนี้นะคะ ก็คือกดเปิดปิดขึ้นลงนี่ได้เลยใช้งานง่ายค่ะ
ใช้แบบมีสายก็ได้
หรือว่าจะเอาเป็นแบบสายก็จะมีตัวจุ๊บเสียบนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ
ตรงขานี่ ต้องรับพี่เลย
เอ
ทดสอบ
เดี๋ยววันนี้อันนี้คือใกล้จะถึงลูกค้าแล้วนะคะ ก็แวะมาเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยว จะต้องไปต่อแล้ว ตอนนี้ถึงพิจิตรแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหน้าบ้านลูกค้าค่ะถึงแล้วค่ะ ถึงลงถึงออฟฟิศลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้มาส่งรถกันไกลหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตไปให้ลูกค้าเซ็นเอกสารรวมถึงแนะนำการใช้รถลูกค้านะก่อนนะคะ ส่วนใครสนใจรถยนต์ อีซูซุนะคะ แต่งเติมแบบไหนนะคะ ลองสอบถามกันมาได้นะคะ ทั้งเบอร์แล้วก็ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ยังไงฝากน้องหญิงไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ